สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว เราจะมาต่อกันเรื่องからนะคะวันนี้ からเนี่ย มีความหมายว่า เพราะว่า เนื่องจาก ดังนั้น ใช้แสดงสาเหตุหรือเหตุผลของความเป็นมาของการกระทำหรือสภาพการต่างๆนะคะ แพทเทิร์นของเขาก็คือ คำกริยารูปพจนานุกรมตามด้วยから หรือ คำนาม ตามด้วย ดะคระ คำคุณศัพท์นะ ก็คือมีนะแล้วก็ตามด้วยคำคุณศัพท์นะ ไม่ต้องมีนะแล้วก็ตามด้วยดะคระเลย ตัวอย่างนะคะ来年アメリカへ行くから英語を勉強しています。来年アメリカへ行くから英語を勉強しています。หมายความว่า กำลังเรียนภาษาอังกฤษเพราะจะไปอเมริกาปีหน้า ตัวอย่างที่สอง吉田さんは英語がまだまだですからあまり英語が読めないเพราะว่าคุณยามาดะยังไม่เก่งภาษาอังกฤษ ก็เลยอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ ตัวอย่างหนึ่ง明日忙しいから明後日来てくださいね。明日忙しいから明後日来てくださいねก็คือเพราะว่าวันพรุ่งนี้ไม่ว่าง วันมะรืนค่อยมานะ หรือこのスープが熱いから気をつけて持ってください。このスープが熱いから気をつけて持ってください。ก็คือเพราะว่า ซุปเนี่ยมันร้อน ดังนั้นกรุณาถือมาด้วยความระมัดระวังนะคะ ตัวอย่างหนึ่งこのシャツ捨てないでね。後で使うから。このシャツ捨てないでね。後で使うから。อย่าทิ้งเสื้อตัวนี้นะ เพราะว่าจะใช้ในภายหลัง โอเคนะคะ คำว่าからเนี่ยเราต้องใช้ด้วยความ ระมัดระวังหน่อยนะคะ เพราะบางทีมันจะเหมือนการ เรียกร้องความรับผิดชอบ เพราะ แพทเทิร์นของからก็คือ อยู่ในประโยคที่1ใช่ไหมคะแล้วก็からแล้วก็ตามด้วย ประโยคที่2ประโยคแรกที่มีからเนี่ยจะแสดงสาเหตุ และเหตุผล ของประโยคที่2ถ้าเราจะใช้からเราก็ต้องระวัง นิดหนึ่งต้องดูความหมายนิดหนึ่ง เดี๋ยวตอนต่อไปเราจะมาสอนเรื่อง โนเดะ อันนี้เหมือนからเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็น น่าจะเป็นทางการกว่าからมีความหมายเหมือนからอะค่ะ แต่จะใช้เหมือนกันหรือเปล่านั้นเดี๋ยวก็ต้อง ตามดูคลิปต่อไป เข้าใจกันหรือเปล่าคะ ก็ ลองดูวนหลายๆรอบดูนะคะหรือว่า ไม่เข้าใจตรงไหนก็ เขียนบอกมาได้ หรือบางทีต้องดูรูปประโยคบ่อยๆอ่ะแล้วมันก็จะ แยกออก แยกวิธีการใช้ออก หรือเราก็ต้องมาศึกษาเนาะ มาเรียนไปด้วยกันโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ またね。